หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูอังอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยวันเด็กและวันครูกันค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงนี้ มีวันสำคัญอยู่อีกสองวัน นั่นก็คือวันเด็กและวันครู เด็กๆทราบไหมคะว่าคำขวัญวันเด็กปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีว่าอย่างไร ไหนใครรู้แล้วยกมือขึ้นค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยให้นะคะ วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมในทุกๆปี เป็นวันของเด็กๆนั่นเอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด เดือนมกราคม และคำขวัญวันเด็กในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นก็คือ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม อ่า เด็กๆต้องจำคำขวัญให้ได้นะคะ ในวันเด็กที่จะถึงนี้ บางโรงเรียนอาจจะมีกิจกรรม และบางโรงเรียนก็อาจจะไม่มีกิจกรรม ซึ่งโรงเรียนของเราเรียนออนไลน์อยู่ ไม่ได้จัดกิจกรรมวันเด็ก แต่บางพื้นที่ก็จะมีกิจกรรมวันเด็ก แต่ถ้าเด็กๆอยากจะไปร่วมกิจกรรมวันเด็ก คุณครูฝากให้เด็กๆดูแลรักษาตัวเองด้วย ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย และพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ และวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ในเดือนมกราคม นั่นก็คือ วันครูค่ะ วันครูตรงกับวันที่ สิบหก เดือนมกราคมของทุกๆปี วันครูมีขึ้นในปีแรกในปีพศสองพันห้าร้อย โดยในวันนี้จะมีการประกอบพิธีรำลึกถึงคุณบูรพคณาจารย์ และการปฏิบัติตนของคุณครูทั้งหลาย และเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นครูในดวงใจของเด็กๆในหลายๆคนด้วยนะคะ อ่า คุณครูอยากจะถามว่าเด็กๆมีครูในดวงใจหรือเปล่าเอ่ย งานวันนี้คุณครูก็อยากให้เด็กๆวาดภาพระบายสีคุณครูในดวงใจของเด็กๆ และให้เด็กๆส่งรูปถ่ายของเด็กๆที่ทำเสร็จแล้วลงในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ วันนี้ครูอังก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ